บทถวายพรพระพาหุงมหากา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ พาหุงสหัสมภินิมิตสาวุธันตังครีเมฆลังวุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโททันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเลกมปิโยจิตสาภราติงโค รัมปนาลวกมากมทาทยาคังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวลังอติมาตภูตังทาวาคิจากรรมสนีวสุธารุนันตังเมตตัมบุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตคากมติหาตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทิปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกาตมุทรังอิวกาภินียาจินจายทุตวจนังชนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสาจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปจลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจคังวิพุทังมหิติงปุตเตนะเทระพุชเกนะธมาปยันโตอิโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติทิพุจเกนะสุทาทหาทังพระมังวิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอาถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทิหิตวานเนกวิวิธานิจุปันตวานิโมขังสุขังอติคมายนโรสปัญโย
มหาการุณิโก
นาโถหิตายาสาภปานินางปุริตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตวานลปันตาเทปทาขิเน
ภวโต
สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต